ปล่อย ปล่อย
ฉันไม่ปล่อยแกหรอกเว้ย
ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยเดี๋ยวแปลกคุณทำมา
ไปบอกพ่อเองเอาเงินมาถ่ายแล้วก็ทองที่ฉันปล้นมาได้ จับเอาทองให้เป็นกองกลาง
ไม่ฉันจะไม่บอกพ่อฉัน
ไม่บอก
ฉันจะ
เหรอ ไม่บอกเหรอ วันนี้ขาของเองข้างหนึ่งแล้วก็จะถูกส่งไปให้พ่อเอง ได้ช้ำใจ
ไม่นะ
ฝากปืนไว้ ฮัลโหล ทำไมไม่พูดกับผมอ่ะ ฮะ
โอ้ไอ้ปัญญาอ่อน เขาจะพูดยังไงโทรศัพท์มันหันข้างมานี่ หันกลับมา
ฮัลโหล หันกลับแล้วมันก็ยังไม่พูดอีก
รูปร่าง หันโทรศัพท์กลับมา
หันโทรศัพท์กลับมา
หันโทรศัพท์
ฮัลโหล
นี่พลิกโทรศัพท์งี้ปุ๊บนี่
อ้าวมีพริกด้วยเหรอ มันไม่แสบหูเหรอ ฮัลโหล ผมเอง
ทำไมเราไม่ถีบมันตกลงไป
ลูกสาวคุณอยู่กับผม
พ่อ
อยากจะฟังเสียงแล้วฟัง
คุณพ่อคุณพ่อแค่นี้นะ
ถ้าคุณไม่เอาทองมาให้ผมที่จับทองของผมไปได้แล้วก็
คุณพ่อ
ลูกสาวคุณจะต้องเสียชีวิต ภายใน3 วัน
คุณพ่อ
แต่ถ้า3 วันคุณไม่เอาทอง
นี่ ฉันยิงเธอเนี่ย
ถ้า3 วันคุณพาไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าไป
เฮ้ย
เอาไปนะ ถ้า3 วันคุณไม่เอาทองที่จับทองผมไปได้แล้วก็
เอาทองที่จับทองผมไป
3 วันเท่านั้น ถ้าคุณไม่ส่งของมาให้แล้วก็ลูกคุณต้องตายเข้าใจเปล่าแค่นี้
คุณพ่อ ช่วยลูกด้วย โจรอย่าทำอะไรฉันเลยพ่อฉันเป็นตำรวจนะ
ลงไปข้างล่าง
ถ้าพ่อฉันรู้แล้วแกตายแน่
ลงไปข้างล่าง
ฉันจะลงไม่ได้ไงรู้แค่นี้
เปิดฝาออก แกเชือกออกก่อนเนี่ยจะเปิดได้ไงอ่ะ
เอาฝากให้หน่อย
เอาไปเอาฝากไว้ด้วย เอาละ
ลงไป เปิดฝา คุณพ่อ
ช่วยด้วย
อีก3 วันถ้าไม่เอาทองมาให้ลูกแกตายแน่
โอ้ยไอ้บ้า กูเป็นโจร
เหรอ
กูเป็นโจร
โจรทำไมหน้าตลกตลก
ไอ้ตาย ตลกบ้าบออะไรของเอง ลงไป
โอ้ย
ลงไป
โอ้ยฉันลงไม่ได้
ลงไป อะไร เดี๋ยวเดิน เฮ้ย
โอ้ยช่วยฉันด้วย
โอ้ยเล่นจะคิดถึงเมียเชียว อะ จะหลบทำไม มันมีอยู่เท่านี้มึงจะหลบทำไมอ่ะ
จริงๆแล้วมองไม่เห็นแกล้งมองไม่เห็น
ไม่ได้